การทำงานในภาคเกษตรกรรมของคนไทย ที่ต้องสัมผัสกับยากำจัดศัตรูพืชทุกวัน ซึ่งจะเป็นปัญหาสุขภาพที่น่าเป็นห่วง เนื่องจากยากำจัดศัตรูพืชหลายชนิดมีสารเคมีที่อันตราย เช่นออร์กาโนฟอสเฟต คาร์บาเมต และไพรีทอยด์ซึ่งสามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านทางการสูดดม สัมผัสผิวหนัง หรือการปนเปื้อนในอาหารและน้ำดื่ม สารเคมีเหล่านี้สามารถก่อให้เกิดผลกระทบในระยะสั้น เช่น คลื่นไส้ อาเจียน เวียนศีรษะ หรืออาการแพ้ผื่นที่ผิวหนัง และหากสะสมในร่างกายเป็นเวลานาน อาจจะทำลายระบบประสาท ตับ ไตและปอด นอกจากนี้ยังเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคร้ายแรง อย่างโรคมะเร็ง โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ และภาวะเป็นหมัน ข้อมูลชี้ให้เห็นว่าอัตราการป่วยโดยโรคที่เกี่ยวข้องกับสารเคมี ในกลุ่มเกษตรกรไทยเพิ่มสูงขึ้นทุกปี การป้องกันจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น เกษตรกรควรสวมใส่อุปกรณ์ป้องกัน เช่นหน้ากากกรองสารเคมี ถุงมือ และเสื้อผ้าที่มิดชิด หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีในบริเวณที่มีลมแรงหรือแหล่งน้ำ รวมถึงเลือกใช้วิธีการเกษตรอินทรีย์และสารชีวภาพ เพื่อลดการใช้สารเคมี นอกจากนี้ควรตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ เพื่อตรวจหาอาการผิดปกติตั้งแต่ระยะแรก สุขภาพที่ดีคือรากฐานของชีวิต เกษตรกรจึงควรให้ความสำคัญกับการป้องกันตนเอง เพราะการป้องกันตั้งแต่วันนี้ย่อมดีกว่าการรักษาในวันข้างหน้า